สบายดีพี่น้อง มาถ่ายบรรยากาศยามมื้อแลงให้พี่น้องเบิ่งเนาะ บรรยากาศยามแลงเด้อพี่น้องเด้อ เห็นบ่มังหง มังหงแม่มอนสุกแล้ว นี่ มังหงสุกพี่น้องหน่วยบากใหญ่มังหงคัง นี่ หวานเลยแหละ กินหวานหวานมังหงนี่ ถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่ง รอบรอบยามมื้อแลง มื้อนี่หัน มีนักร้องสปปลาวเด้อพี่น้องเด้อ สิมาโซให้พี่น้องเบิ่ง เพราะว่าเพิ่นว่า แม่มอนว่ะโอ้ยแม่มอนคลิปแม่มอนมีแต่กินข้าว มื้อนี้สิมาซอยมาซอยแม่มอนเด้อว่าบรรยากาศเพิ่นสิมาอั่น ร้องเพลงให้พังเพิ่นว่าเด้เพิ่นสิซอยแม่มอน อืม นางแก้วมันนี่เด้อพี่น้องเด้อมาจากสปปลาวเมืองอุทุมพรแขวงสะหวันนะเขตเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> เพิ่นสิมาคำควรเสียงเพลง ให้พี่น้องเบิ่ง มื้อนี้ เดี๋ยวก็ถ่ายบรรยากาศแม่มอนถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งก่อนรอบๆสวนเนาะ อืม รอบๆสวน นี่ก็กกมะอึก็ปิดกินตลอดยอดปิดกินตลอดยอดนะยอดมะอึนะ ปิดกินตลอดพี่น้อง แม่มอนฮักก็มาปลูกผักเลยสองนานหน่อย มาเบิ่งพี่น้อง ปลูกหอมเป หอมเปกับผักหอมลาบหอมรวมพี่น้อง ต้นดอกไม้ก็ยังสำนันละ เพราะว่าฝนตกกี่นี่นะ มันเปื่อยตายเบิดพี่น้อง ฝนตกกี่นี่ มันเปื่อย บรรยากาศอยู่เดินเนาะอันนี้ก็ได้เดินบ้าน เดินบ้าน ก็เฮือนไก่ทัดเฮือนนางตูผู้ท้ายโรตีนั่นแหละพี่น้อง ขายโรตีตอนแม่มอนไปกินข้าวเปียกนั่นแหละ มาบัดนี้ก็ นางแก้ววันนี้เพิ่นสิมาร้องเพลงให้พี่น้องฟังเด้อพี่น้องเด้อมาจากสปปลาวเด้อเพิ่นสิมาซอยแม่มอนซอยงานแม่มอนเพิ่นว่าแม่มอนมีแต่กินแต่ข้าวว่ะอืมคลิปแม่มอนมีแต่กินแต่ข้าว เดี๋ยววันแก้ววันนี้สิมาซอยเพิ่นว่าเด้ โอ้ยก็ดีใจเนาะเพิ่นมาซอยเนาะ ดีใจน้ำเพิ่นเด้อพังเบิ่งเพิ่นร้องเด้อพี่น้องเด้อ สิเป็นแบบใด เพิ่นสิมา ควร สองเสียงเพลงหรือสามเสียงเพลงนี่แหละ ให้พี่น้องฟัง มาติดตามกันเด้อพี่น้องเด้อ สบายดีพี่น้อง มื้อนี้อั่น สาวแก้วมื้อนี้สิมาร้องเพลงให้พี่น้องฟังเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นมาซอยแม่หมอนหัวเด้ <laughs> คือขอร้องเพลง จักสองหรือสามเสียงเพลงเนาะให้พี่น้องฟังเนาะ ม่วนบ่ม่วนก็ฟังเด้อพี่น้องเด้อเสียงนี่เด้อ เอฟ ซี ที่ฮักแพงเมิดทุกผู้ทุกคนสิขอฝากเสียงเพลง ให้ เอฟ ซี ทั้งลาวทั้งไทย และทางต่างประเทศเนาะอืม สิ่งทุกอย่าง อ่ะเพลงนี้ก็สิขอร้องเป็นเพลงอัน เพลงของสปปลาวเนาะ เสียงตู้บ้านนอกบ้านน้องเด้อพี่น้อง <laughs> เซิน รับส้มรับฟังได้เนาะ นี่คือเสียงตู้ ดังอยู่ที่บ้านของนาง บ่แม่นเพิ่นเฮ็ดอีหยังเสียงที่ดังแต่งดองน้องสาว อ้ายมาเดือนก่อน น้องเองหยัดหมอนฟังเฝ้า น้องเลยบ่ได้ข่าวข่าว น้องสาวน้องสิแต่งงาน อย่าหาเรื่องกัน เสียงนั้นอ้ายจงเข้าใจ เป็นไปบ่ได้ น้องเองสิเข้าพาขวัญ อ้ายก็ฮู้ดี น้องมีเพียงอ้ายเท่านั้น น้องเองบ่ได้แต่งงาน อ้ายนั้นอย่าเฝ้าเสียใจ โทษที น้องนี้บ่ได้ส่งข่าว เมื่อแต่งดองน้องสาว น้องเฝ้าน้องเรียกอีหลี บ่ได้ย่านกิน อีหยังดอกเด้อคนดี เหล้าเบียร์ของแก้มมากมี มาตีสมัยสิกิน อย่ามาอวยใส่ ให้กับน้องเลยนะ ถ้าอ้ายบ่มีปัญหา ให้มาช่วยดองไว้ไว้ อวยพรให้เขา ได้ลูกสาวและได้ลูกชาย งานดองน้องเกิดเมื่อใด อ้ายจงไปเป็นเขยแม่นาง จบไปเพลงหนึ่งแล้วพี่น้องเนาะ เอาพังเพลงที่สองไปอีกเนาะเพลงที่สองเนี่ยแม่มอนสิเอาอันเพลงอัน น้อยใจแม่ยาเด้อพี่น้องเด้อ นะเซิร์นฟังน้ำกันเนาะ น้อยใจแม่ยา ขอหาบ่หักลูกไผ ดันหาแต่แนวเว้าใส่ เหลือใจก็ยังทนอยู่ ย้อนมักลูกสายเพิ่น ขาดเคินก็อดสาสู ใครเน่ตั้งแต่พ่อปู่ ใจดีและมีศีลธรรม ยามยาดาเว้า อยากหิวกระเป๋าจากไป แต่ยานสามีเสียใจ อนาคตสิไปบ่งาม สะใภ้จนจนแถมผู้ให้ยาบ่มักนำ คิดหน่อยๆก็ปล่อยหาตาม เฮ็ดหยังนำบ่เคยถือใจ กินข้าวคำใด กะเที่ยวใส่แดกกัน จังสี่จังสันเฮ็ดแนวกินบ่ถือใจให้ ต้มไข่บ่แซ่บคนกระจางตำแจ่วเผ็ดไป คันบ่คือเห็นหน้าลูกชาย สิง่ายพาเขาใส่เพิ่น น้อยใจแม่ยา แต่ยอมก้มหน้าทนไป พยายามบ่เอาใส่ อยากจมคำใดก็เซิน หรือต้นสามี สิทำดีสนาใจขึ้น สิอดทนจนกลัวเสียนผู้ไผยาอีลาคำแพง จบไปเพลงที่สองนะพี่น้องเนาะ เอา เอาอีกเพลงหนึ่งเนาะสุดท้ายพี่น้อง เอา ผู้ชายร้อยเล่เนาะ ฟังกันกันเด้อพี่น้องเด้อมวนบ่มวนก็อดฟังเอาเด้อพี่น้องเด้อทุกสิ่งทุกอย่าง จัดให้ เอฟ ซี ที่หักแพงเมื่อทุกคนทุกคนทางลาวทางไทยทางต่างประเทศเนาะ อันนี้ก็ได้ บ่เสืออีกแล้วน้ำใจผู้ชายลอยเล่ หลอกให้โลเล ให้หลงคงทุกวัน เอาใหม่เนาะพี่น้องเนาะเพลงนี้เนาะเอาใหม่เนาะเริ่มต้นใหม่ บ่เสืออีกแล้วน้ำใจผู้ชายลอยเล่ หลอกให้โลเล ให้หลงพะวงทุกวัน ว่าจะมาสู่ขอ น้องรอด้วยใจไว้วัน นั่งรอคืนวัน อายนั้นบ่มามันหมาย หน้าคุณน้องคอยคำควรคอยพ่อยอใส หน้าผลใจหายหน้าหนาวกายบ่เห็นอายมา หลอกให้หลงคอย ต้องคอยหัวใจเหมือนบ้า ผู้ชายมันยา หลอกเลียนและลืมสิ้นเลย เจ็บซ้ำในสวงเขาควงแฟนใหม่มาเย้ย พบแล้วทำเสยบ่เหมือนเคยเจ็บเอ้ยอุลา ที่จำจนตายชาติใดจะขอพบหน้า ผู้สายมารยา ถ้าพบจะลบหลีกหนี หลีกหนีหนีหน้าห่างไกล บ่ขอเสียใจอีกแล้ว ขอบใจพี่น้องเมื่อทุกผู้ทุกคนเด้อฟังอ่ะเด้อเพลงนี่สาวแก้ววันนี้เป็นคนร้องให้ฟังเด้อพี่น้องเด้ออาคลิปนี้ก็แม่หมอนศิลาพี่และน้องไปก่อนเด้ออย่าลืมติดตามคลิปหน้าเด้ออย่าลืมกดแชร์กดไลค์ซับตะไคร้ให้ส่องน้องขิงยายหมอนเด้อพี่น้องเด้อ
บาย
จักนาที